สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้เรามาติดรถ CBR สองร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับ รถใหม่เลย อันนี้ไมล์รถอยู่ที่ เปิดก่อนนะครับ ไมล์รถอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบสามกิโลนะครับ อ่ะ ตามที่โจรขโมยกันนะครับ เขาใช้เหล็กแหลมๆเนาะ แทงรูกุญแจ แทงปุ๊บบิดรูกุญแจเลยพัง เขาเลยสตาร์ทรถไปเลยเนาะ อ่า ดังนั้นเรารู้แล้วว่าเขามาแทงรูกุญแจเราจึงเดี๋ยวการขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านคือล็อกปิดเสียงนะครับกดล็อกสองครั้ง ตึ๊กตึ๊กใครโดนรถนะครับผมรถจะไม่ร้องนะครับ จะไม่รบกวนชาวบ้านเลย แต่ขโมยทั่วไปโดนรถก็จะร้องเนาะของผมจะไม่ร้อง ของผมจะไม่ร้องเลย ผมตกไฟร้องอะไรจะไม่ร้อง มันจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมุตินี่กุญแจผีนะครับ แทงรูกุญแจ แล้วก็บิดนะครับความสตาร์ทเดี๋ยวผมจะบิดให้ดูนะครับ บิด บิดปุ๊บ จะหยุด ต่อเมื่อปลดล็อกที่ทั้งหมดเท่านั้น แต่การขโมยเราพิเศษกว่าชาวบ้านคือกันน้ำนะครับ ขี่รถตากฝนได้เลย การขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้าก็พังแล้วเนาะ อ่าของผมขี่รถตากฝนได้เลยเนาะ เดี๋ยวผมเลยมากดล็อกให้ดู สมมุติเราลืมล็อกรถนะครับ มีโจรใช้กุญแจผีนะครับ แทงรูกุญแจรถเราไป แทงปุ๊บสตาร์ทรถไป สตาร์ทรถไป เฮ้ย เราเห็นพอดี เฮ้ย เขามาขโมยรถเรานะครับ ระยะร้อยเมตร เรากดปุ่ม กดปุ่มล็อกนะครับ รถจะดับเองภายในสิบวินะครับ แล้วจะร้องอยู่นะครับ กดนะครับ ครับ จะบิดต่อเมื่อปลดล็อกนะครับ การขโมย CBR สองร้อยห้าสิบ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ รับประกันให้หนึ่งปีนะครับ จากเว็บไซต์กันขโมยรถ .com นะครับ หรือว่า Facebook ผมนะครับ พิมพ์มาเลยร้านกันขโมยรถเนาะ ส่งทั่วประเทศ ส่งของให้ก่อนเนาะ ได้ของแล้วค่อยจ่ายเงินเนาะ โอเคครับผมครับ